In the year 21X, Lord Boxman opened a store to arm his robot horde. But the heroes of Lakewood Plaza
All right.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมย์อีกครั้งนะคะ วันนี้อยู่กับเมย์ในเกม OKKO Lakewood Plaza Turbo นะคะ เกมนี้ก็จะเป็นเกมจาก Cartoon Network ซึ่งน้องๆหลายๆคนก็คงเคยดูกันแล้ว แต่เดี๋ยวนี้เมย์ไม่ค่อยได้ดู Cartoon Network แล้วนะคะ น้องๆคนไหนเนี่ยเคยดูการ์ตูนเรื่องนี้แล้ว ก็คอมเมนต์บอกเมย์ได้นะคะ ว่าในการ์ตูนเนี่ยเป็นยังไง โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเกมกันเลย ด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะให้เราเนี่ยลองเดินนะคะ เดินเลย เดินชวับ ชวับ ชวับนี่ เอาละโชว์สเต็ปให้พวกมันได้รู้กันไปเลย ส่วนด้านขวามือนะคะ ก็ให้เราเนี่ยฝึก ต่อยตีนะคะ นี่ ตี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 อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะคะ ช่วงแรกๆก็ทำตามเขาไปก่อนเลยนะคะ นี่ตีตีตี อ๋อ มีแค่สองท่าเนี่ยเหรอ ชก ชก นี่นะนี่นะชกเข้าไป นี่ อ๋อ เล่นอย่างนี้นะคะ เอ้ย โอเค นี่เล่นได้แล้วนะคะ นี่แน่ ชก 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 เฮ้ย อะไรอะชก ชก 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 นี่ เฮ้ย มันปล่อยแสงอะไรมา นี่เฮ้ย หลบ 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 นี่ ชก ชก ชกไม่ได้ <laughs> ชกไม่ได้วิอะไรหล่นลงมา อ๋อ เป็นหัวใจนะคะ อ๋อ เป็นหัวใจแบบว่าเวลาหัวใจเราลดอย่างนี้นะคะ หัวใจตกพื้นนี่ก็แปลว่าเราต้องเก็บนะคะ แล้วเราหัวใจก็จะเพิ่ม ชกนี่แน่ ไอหุ่นกระป๋อง นี่แกจะปล่อยแสงเลเซอร์ใช่ไหมแน่ รู้สึกว่าเหรียญเงินนะคะ อันนี้คือจะให้เราต้องเก็บนะคะ อ๋อ อันนี้คือบอกข้อมูลตัวละครนะคะ ว่าผู้หญิงคนนี้ชื่ออีนิดนะคะ ยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะคะ และส่วนนี่ล่ะ ไม่ยอมใส่เสื้อ เป็นเกย์หรือปะ ยิ้มแฉ่ง <laughs> ยิ้ม น่ากลัว <laughs> แล้วเราก็เดี๋ยวจะต้องไปคุย quest ก่อนนะคะ ดูดิมันยิ้มน่ากลัวมากเลยอะเป็นเกย์หรือเปล่าเนี่ย ไม่ยอมใส่เสื้อ คนนี้น่าจะชื่อมิสเตอร์กานะคะ ก็คือ วัยเกือบแก่นะคะคนนี้ อันนี้ก็จะให้เรานะคะไปเรียนรู้กับคนชื่อเบลลี่นะคะ quest เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กับ คนชื่อเบลลี่ ตัวนี้ชื่ออะไรอะ Lady Cois หรอ เป็นมนุษย์ต่างดาวนะคะตัวนี้ เดี๋ยวเรา ก็ไปหาคนที่ชื่อแบลลี่เลยละกันนะคะ แล้วอยู่ตรงไหนอะ เดินไปข้างหน้าหุยรถเต็มไปหมดเลยอะ เดินไปตรงไหนดีเนี่ย เอ๊ะอยู่ตรงไหนอะ นี่เหรอ ไม่ใช่อะ เดี๋ยวเราดูตัวต่อไปเลยละกัน เฮ้ยเจ้าตัวนี้ปะ น่าจะใช่นะ นี่ไงแบลลี่ อันนี้ให้ดู ad นะคะ เพื่อรับรางวัล เดี๋ยวมีกดตกลงเลยละกัน ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลยอะ และคนนี้ล่ะไหนดูซิ เท็ดไวกิ้งนะคะ เป็นมนุษย์อายุคือผู้ใหญ่แล้วนะคะ แต่ทำไมมันดูเด็กกว่าไอ้ผูกไทยชมพูอีกนะคะเนี่ย เดี๋ยวเมย์จะไปคุยต่อ อุ๊ย มีนี่ด้วย กระดูก เดี๋ยว quest ไม่เห็นมี quest เลยอ่ะ quest อยู่ไหน quest อยู่ไหน ไหนเจ้าตัวนี้ล่ะ อันนี้นะคะชื่อด็อกเตอร์โลจิกนะคะ เป็นหุ่นยนต์ เดี๋ยวเมย์ดูซิว่า quest ลอง เดี๋ยวเมย์จะลองตอบ no ดูนะคะ ไหนดูซิผ่านไหมอ่ะ ผ่านนะคะ ในที่สุด โอเค อันนี้มี quest อะไรอ่ะ อันนี้ให้เราทำอะไรอ่ะ อันนี้ก็เหมือนกับว่าให้เราอ่ะ ลากนะคะ มันจะสไลด์นี่ เข้ามาเลยจึก ไม่น่าชก อันนี้ก็จะสอนวิธีลากสไลด์นะคะ นี่สไลด์สไลด์อิงงัดนี่เอียบ เข้ามาอีหุ่นกระป๋อง ตินี่ช นี่สไลด์สไลด์ โอเคก็ผ่านนะคะ อันนี้ให้เรามาคุยกับผู้หญิงคนนี้ต่อนะคะ อันนี้ไม่เหมือนกับว่าให้เราไปไหนอะ นี่ชกลองลองสายเอียด เอียด อ้าว
New shipment, boss.
บอสครับ มี พัสดุส่งมาเหมือนจะมีคำว่ายาชูกำลังเหล่าฮีโร่ติดอยู่ครับ
Reads Hero Tonic on
อะไรอ่ะนั่นน่ะเลดี้เคอร์อิส
What's this, Please? I didn't order this.
ฉันไม่ได้สั่งมานะ
It says here it's an ultra magic potion that turns you into a strong hero.
มันเขียน ไว้ว่าเ ป็น potion พลังเวทมนต์ที่จะทำให้กลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่แข็งแกร่งอ่ะ
Enid, give it to me!
อีนิดเอามาให้ผมเถอะครับ
Being strong is my life dream!
ผมฝันว่าอยากแข็งแกร่งมานานแล้วครับ
Not so fast, Squirt.
อย่าใจร้อนสิไอ้หนู
Look right here.
ดูนี่สิ มันบอกว่าอาจจะมีถั่ว
May contain traces of peanuts.
ผสมอยู่
Definitely contains traces of mega peanut.
เข้าใจไหมว่ามีถั่วผสมอยู่เยอะมากๆ
My allergy.
โธ่ผมแพ้ถั่ว
Cheer up, kiddo. It's probably not even that good.
เอานะเด็กน้อย มันไม่เป็นอะไรหรอก ว้าว เจ๋งจังเลย
So much flavor!
อร่อยมากๆเลย
I'm gonna text everyone at the plaza and invite them to a taste party.
ฉันไลน์ ไปชวนคนอื่นมาปาร์ตี้ลิ้มรสไอ้นี่กันดีกว่า
Don't worry, KO.
ไม่ต้อง ห่วงเคโอไม่มีใครมา
No one's gonna come to a taste party.
งานปาร์ตี้นี้หรอก
The name sounds really obscene.
ชื่องานมันดูทะลึ่งมาก
Wow.
ว้าว
Even your mom showed up.
แม่แกยังมากับเขาด้วย
But here's the thing, KO.
แต่ฟังนะเคโอ
I'm not gonna have any tonic
ฉันไม่กินมันหรอกนะ เพราะฉันไม่เชื่อ
because I don't trust magic.
เวทมนต์อะไรนั่น
No hero should use magic without thinking.
ไม่มี ฮีโร่คนไหนต้องใช้เวทมนต์โดยไม่คิดหรอก นะ
Could be dangerous.
มันต้องอันตรายแน่ๆ
You should all be ashamed.
พวกนายจะ ต้องอับอาย แต่เราไม่นะเพราะเราเป็นวายร้าย
But we're not ashamed. We're evil.
คุณไปกระตุ้น มันซะแล้วมิสเตอร์กา
You called it, Mr. Gar.
Magic drink turned all of the heroes into evil bad guys?
เครื่อง ดื่มเวทมนต์นั่น ทำให้พวกเขากลายเป็นฮีโร่ที่ชั่วร้ายเหรอเนี่ย เรามีทางเดียวเท่านั้น
There's only one plan of action.
ทุกคนเป็นวายร้ายกันหมดเลยอะอันนี้นะคะ เหมือนก็ให้เราเนี่ยกดนะคะ เฮ้ย มันระเบิดเลยอะ โอ้ ตายหมดไหมอะ คุณทำงี้ทำไมกันเนี่ย
Why did you do this?
I couldn't risk having so many bad guys in the plaza at once, KO.
ฉัน เสี่ยงไม่ได้ที่จะ มี พวกวายร้ายมากมายในพาซ่านะสิ เคโอ
I had to blow it up before they could conquer it.
ฉันต้อง บึ้มพวกมันก่อนที่มัน จะสวนกลับ
That sent them flying to different locations all around the plaza.
มาได้ พวก เรานั้นจะได้กระเด็นไปไกลๆจากที่นี่ โอ้ยถึงกับต้องแบบว่าระเบิดร้านทิ้งเลยนะคะ และจะทำให้ทุกคนกลับมาคืนสติได้ไหมเนี่ย
Now I'll stay here and start rebuilding.
ตอนนี้ฉันจะอยู่ซ่อมแซมที่นี่ก่อนนะ
In the meantime,
และนายเคโอ
KO,
นายต้อง ไปหาพวกนั้น
get out there, start finding heroes, and snap the evil out of them.
และเอา ความชั่วร้ายออก จากพวกเขาให้ได้ ระเบิดแบบนี้ แล้วยังจะโยน
Okay,
ภาระให้เราไปหาอีกนะคะ
that makes sense, I guess.
โอเค งั้นเราไปกันเลย เดี๋ยวเราก็จะไปทำ quest นะคะกับเจ้าผู้ชายแก่เกย์นะคะนี่ ให้หาอีนิดนะคะในป่า เดี๋ยวเราก็ไปกันเลย ชวับชวบ ติดเยียด เยียดนี่เฮ้ยกล้วยนี่นะกล้วย ของนะคะมันก็จะ drop นะคะนี่ชกรวยมันก็จะ drop เหรียญให้นะคะ เอียด สวัสดีหุ่นกระป๋อง เอียดเอียด อุ๊ยนี่ไงกระป๋องมันจะมีเหรียญ drop ให้นะคะ เก็บเงินเอาไว้แบบว่าอาจจะมีของให้เราซื้อนะคะ อันนี้ร้านอะไรอ่ะ อ๋อร้านที่พังนะคะที่ระเบิดไป เดี๋ยวเราไปทำ quest ต่อเลยละกัน เอียด นี่สไลด์ เราเชี่ยวชาญสไลด์ ชกชกชกสวัสดีคุณกระป๋องเอียด นี่ฉันอยู่นี่สวัสดี นี่นะเป็นไงเอียดนี่ชาร์จชวาบนี่อิส อิสอิสอิสนี่เป็นไงจ๊ะนี่อิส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 มาทำร้ายเราทำไมอ่ะนี่ อุ๊ยอะไรหล่นอ่ะอ๋อหัวใจนะคะ ไปเราไปต่อ อุ๊ยนั่นไงถังชวบนี่ เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋ออันนี้ เลเซอร์นะคะนี่ฉันอยู่นี่สวัสดีจ้า ไอหุ่นไม้กวาดพวกเราจับมันนี่หัวบอกว่าฉันเป็นหัวไม้กวาดใช่ไหมใช่นี่สไลด์ นี่เป็นยังไงเจอลูกถีบสไลด์นี่เป็นไงล่ะ เอ๊ะรถ คว่ำชกไม่ได้นะคะ อันนี้เป็นถังระเบิดไหมอ๋อไม่ระเบิดเนาะ เก็บเงินเก็บเงิน เจ้าหุ่นกระป๋องไอ้หัวไม้กวาด ฉันจะเอาหัวแกมากวาดพื้นอยู่นี่ล่ะแกว่าฉันละ นี่สไลด์ นี่เป็นไง นี่จับไม่ได้สักทีนะแกอยู่นิ่งๆสิทำไมฉันต้องอยู่นิ่งถ้าฉันอยู่นิ่งฉันก็จับได้เลยนี่เป็นไง เดี๋ยวไปต่อดีกว่า อิสอาร์ชวับ นี่
This forest is endless and I can't find Enid.
ป่า นี้มันวกวนมากๆเลย และ ผมก็หาอีนิดไม่เจอสักทีโชคไม่ช่วยเอาซะเลย
Nothing can cheer me up now. Never mind.
ไม่เป็นไร
Found a cool rock.
เจอ หินเจ๋งๆนี่ก็ช่วยชดเชยได้
Day's looking up. Hey, KO!
KO เตรียมใจรับประทานบาทาซะเถอะ
By the way, if I ever turn evil, give me a big old bear hug.
ยังไงก็ตาม หากฉันเปลี่ยนเป็น คนไม่ดี ก็ให้เข้ามากอดฉันแน่นๆนะ
Should snap me right out of it.
กระโดดเข้ามาเลยนะ โอเค
Okay. Come here, you.
มามากอดกัน
What are you doing?
แกจะทำอะไรน่ะถอยไปนะ โอบกอดของเพื่อนเลิฟไง
Loving friendship hug! I suddenly feel non-evil.
เอ๊ะ ฉันรู้สึกว่าความชั่วร้ายจะหายไปแล้วนะ
Hey, I guess you saved me.
ฉันเดาว่า นายช่วยฉันไว้สินะขอบใจเด็กน้อย
Thanks, kiddo.
นี่ผมเจอหินเจ๋งมากๆเลย ผ่าน quest แล้วนะคะ เราผ่านเราก็ทำภารกิจได้แล้ว เวลาเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมอ่ะ
Can't beat the best.
เราได้อะไรมากล่องหัวใจนะคะ โอเค
Cool!
อันนี้เหมือนกับให้เราสะสมนะคะ ต่อชิ้นส่วนหัวใจนะคะแล้วเราต้องทำ quest ต่อ นี่เก็บกลวย มากลวยเต็มไปหมดเลย สไลด์ชวับ ชวับ อย่าชวับก้อนหิน เราปรับชวับนี่ถังเก็บเงิน เดี๋ยวเราจะต้องไปทำต่อเลยนะคะ เก็บให้แบบว่าชิ้นส่วนของหัวใจเต็มนะคะ เฮ้ยถังเก็บเงิน อันนี้เหมือนให้เราไป ทางนี้ นี่นะ นี่สไลด์เป็นไงจ๊ะหุ่นกระป๋องจ๋า จะไปทันละสิ เราไวอย่างกระริง ชกนี่เก็บเหรียญเก็บเงิน อันนี้เมย์ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเก็บเงินไปทำอะไร <laughs> แต่เก็บเขามีเหรียญให้เราก็ต้องเก็บนะคะอัสไลด์อัเชียบอัเชียบชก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 อืดนี่เอียดนี่เอียดนะคะ เอ๊ะไปทางไหนต่อมีรถ เอียด ไปทางไหนมันชอบสไลด์อะเวลาเมย์แบบปัดหน้าจอนะคะ นี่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  เก็บเงิน เฮ้ย เฮ้ยมันปล่อยอะไรมานี่ตายซะปล่อยอะไรมาก็ไม่รู้ปล่อยแสงเลเซอร์ละโอ้ยโอ้ยเลื่อนรถอะนี่แน่กลับไปหลุมเดิมนี่ ไอ้อยู่แน่ๆสิทำไมฉันจึงอยู่นิ่งโอ้ยมันช็อตเมย์อะนี่แน่นี่ชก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 นี่กลับไปหลุมเดิมเลย สไลด์ชวบโอ้โห มาเยอะๆเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ให้ฉัน นี่อยู่นิ่งๆจ้ะนี่ชกชกอึสอึสนี่สไลด์สไลด์ชวบ ชวบอึสอึสอึสนี่อึสอึสอึส นี่ เก็บเหรียญ เฮ้ยไปทางไหนต่อ ต้องไปทางเดิมเหรอ อ้าวทางนี้มันไปไม่ได้อ่ะ ต้องไปทางเดิมนะคะ เอ๊ะทางไหนอ่ะ ก้อนหินก็ทุบไม่ได้ด้วย อันนี้ทุบได้ปะ สไลด์อีดเอียดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ๋อต้องไปทางนี้นะคะ เฮ้ย หัวอะไรอ่ะ รูปปั้นนะคะ โอ้แขนขากระจัดกระจายไปหมดเลย อันนี้ก็ไปไม่ได้ไปไม่ได้แล้วไปทางไหนอ่ะ อ๋อทางนี้ก็ไปไม่ได้อ่ะเราจะไปทางไหนล่ะเนี่ย เอ๊ะ ต้องไปตรงไหนเนี่ย อ่ะกลับไปทางเดิมสิ หวัดดีไปทางไหนอะรู้เปล่าไม่รู้อะ อ้าวแล้วเราก็งงกันสิ เตะกระป๋อง หรือว่าต้องไปทางเดิมนะคะ เอ๊ะเราต้องไปทางไหนเนี่ย มันต้องไปตามแผนที่นะ เอ๊ะ เมย์ยังงงๆอยู่นะคะ หาทางไม่เจอ <laughs> นี่หรือว่าเราจะหลงทางเราเป็นเด็กน้อยที่หลงทางเหรอเนี่ยนี่ชวับนี่ เราต้องไปคุยกับลุงหนวดอีกรอบ เพราะฉันหาทางไม่เจอ นี่ชวับ มันไปทางไหนนะ นี่กรวยกรวย รถ ลุงหนวด ชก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  รถชกไม่ได้นะคะ ไลท์ชกชก แล้วเราจะไปทางไหนล่ะเนี่ย นี่นะกระป๋องหุ่นกระป๋อง มันไม่ใช่หุ่นมันเป็นกระป๋อง มันเป็นถัง นี่ไงนี่ไงนี่ไง quest เจอละ อยู่กับผู้หญิงคนนี้นะคะ เรามาคุย quest โอเคแล้วเราก็ไปทำ quest กันเลย เอาให้ไปทางนี้นะคะ ชวับชวับ ไปทางนี้ต้องไปทางเดิมนะคะ เมื่อกี้นี้ต้องให้มารับ quest ก่อน นี่ได้เหรียญนี่สวัสดี นี่นะเอาหมัดไปกินอร่อยไหม เก็บเงินเก็บเงิน นี่อะไรอ่ะ อ๋อเหมือนให้เราต้องเก็บนะคะ ให้ครบ8ชิ้นโอเค ภารกิจของเรา เก็บ เหมือนเป็นยานะคะ เก็บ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 นี่สไลด์สไลด์เราหลบแบบดิจิตอลชกชกชก นี่ชกมาเลยนี่ชกชกชกให้จุกเอาไปกินอิ่มไหมอิ่มจนจุกเลยใช่ไหมไอหุ่นกระป๋องนี่สไลด์ นี่เก็บเก็บเงินนะ แล้วนี่อะไร ชกไม่ได้ด้วย ไอ้สไลด์เอ้ยมันจะปล่อยไปแล้วเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอ้ยเอ้ยนี่แน่นี่แน่เพื่อนแกตายแล้วอุ้ยแกทำเพื่อนฉันเหรอเฮ้ย ฉันไม่ได้ทำแค่ให้สลบและตายด้วยใช่ไหมใช่นี่แน่แกตายด้วยเลยดิเป็นยังไงล่ะนี่ เก็บนะคะ ซีซีซีนี่โอ้ยอย่าเพิ่งปล่อยโหแรงอ่ะอุ้ยมาเยอะมาเยอะเฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเฮ้ยเราหลบก่อนเฮ้ยนั่นไงหัวใจหัวใจเฮ้ยนี่เก็บเก็บเฮ้ยอย่าเพิ่งปล่อยสิใจเย็นๆนี่สมัยนี่เอาหมัดไปกินเลยปล่อยนี่นะ ทำอะไรให้แก ตี สไลด์แอดเอียด ไปทางไหนต่อทางนี้ ยังไม่ครบนั่นไง เฮ้ยแสงเลเซอร์ปิดกั้นแล้วโอ้โหแรงนี่นะปล่อยแสงเหรอนี่ มาสิเจ้าหุ่นกระแป๋ง นี่ไอ้ นี่ ยืนทื่อทำไม นี่ลุยมันสิ ก็มันไวเหมือนงานลิงนี่นะนี่แน่ฉันว่าฉันลิงอ่ะนี่นี่แฮ่ ในสุดก็ผ่านแล้วนะคะ ส่ง quest แล้วนี่อะไร เหมือนให้ขวดอะไรมานะคะเหมือนเป็นขวดเพิ่มหัวใจนะคะ แล้วก็มีอะไรขึ้นมา อ๋อน่าจะเป็นไอ้นี่นะคะร้านค้าอ๋อ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนละกันถ้าใครที่ชอบแนวแอคชั่นและเกมผจญภัยนะคะก็สามารถดาวน์โหลดมาลองเล่นกันดูนะคะและอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บ